แจ๊ครัสเซลบ้านนุ้ย กินหญ้าละ อร่อยจัง อันนี้เขาเพิ่งตื่นนะ ให้เขาลงมาเดินเล่นรับแสงแดดบ้าง อายุสิบเจ็ดปีแล้ว ชื่อโกโก้ โกโก้แก่แล้ว โกโก้เป็นหมาฉลาด คอยเข้าเฝ้ากระเป๋าตังค์แม่ตลอด ใครจับกระเป๋าตังค์แม่ไม่ได้นะมันงับ เมื่อก่อนนี้มีแม่บ้าน แม่บ้านเขาก็จะทำความสะอาดถูเถออะไรอย่างงี้ เขาก็จะขยับของไปไปมามาขึ้นลง เพื่อถูพื้น พอไปจับกระเป๋าตังค์ปุ๊บงับมือแม่บ้านเลย ห้ามจับกระเป๋าตังค์แม่ จับตัวแม่ก็ไม่ได้ด้วยนะ โกโก้เนี่ยใครจับตัวแม่งับ มันเป็นหมาขี้หวง ถึงนึกเปลี่ยนกระเป๋าตังค์มันก็รู้นะ มันดมกลิ่นเอา